แรงกว่าชุดนี้ เก็บของด่วน แปดถึงสิบสาม มีนาคมนี้ รอบนี้แรงทั้งอีสาน กลาง ตะวันออก เหนือรับมือพายุฤดูร้อนเช่นกัน พายุฤดูร้อนชุดใหม่พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้ง กับช่อง YouTube และเพจ วาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ส่วน Facebook ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงพิลาชัย ซึ่งในวันนี้ แอดมินจะมาแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ ที่จะมีพายุฤดูร้อนชุดต่อไป จะเริ่มจากในช่วงวันที่ แปดถึงสิบสาม มีนาคม รวมถึงที่ด้านของการแจ้งเตือนฝนในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า พื้นที่ฝนอีก สิบ วัน และการคาดการณ์แนวโน้มสภาพอากาศ รวมถึงภาพข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับเป็นไงกันบ้างครับ พื้นที่อีสานฝั่งตะวันออกเมื่อคืนนี้ ได้ยินข่าวนะครับว่าในด้านของลมกระโชกแรงเริ่มลดลงแล้ว มีลมแผ่วๆเข้ามาเล็กน้อยบางพื้นที่เท่านั้น และอุณหภูมิหลังจากนี้ไปก็จะเริ่มเพิ่มสูงขึ้น ทั้งตอนกลางวันและตอนกลางคืน จะมีอากาศร้อนเข้ามาในหลายพื้นที่ บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน ทั้งภาคเหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑล รวมถึงบริเวณภาคใต้เนื่องจากจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อน ที่จะปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน โดยในช่วงนี้ไม่เท่าไหร่นะครับ ส่วนในช่วงวันที่ หกถึงเจ็ด มีนาคม จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อน ที่จะปกคลุมโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ และหลังจากนั้นก็จะปกคลุมมาที่บริเวณพื้นที่ภาคกลาง จะทำให้ประเทศไทยทางตอนบน และบริเวณพื้นที่ภาคเหนือทางตอนล่าง จะทำให้บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน มีอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นในทุกภาค และหลังจากนั้น อากาศร้อนเดิมอากาศร้อนสะสมเข้ามา ในช่วงเย็นของวันที่ เจ็ด มีนาคม จะเริ่มมีบริเวณขอบอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็น ที่จะแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งตะวันออก จะทำให้ในช่วงวันที่ เจ็ดถึงแปด มีนาคม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งตะวันออก จะมีลมกระโชกแรงเข้ามาในช่วงแรก และหลังจากนั้นก็จะเริ่มมีในด้านของพายุฤดูร้อนนะครับ โดยลมกระโชกแรงจะเริ่มในช่วงเย็น ดึกของวันที่ เจ็ด มีนาคม หลังจากในด้านของลมกระโชกแรงเข้ามาแล้ว ในช่วงวันที่ เจ็ด มีนาคม ก็จะเริ่มมีด้านของลมใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้ ที่พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุม บริเวณพื้นที่ภาคอีสานทางตอนล่าง ภาคกลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกรวมถึงภาคเหนือทางตอนล่าง เข้ามาปะทะในด้านของลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้ นำความชื้นเข้ามาปะทะกับอากาศร้อนเดิมอากาศร้อนสะสม และมวลอากาศเย็นที่แผ่เข้ามาปกคลุม จะเกิดเป็นพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และอาจจะมีลูกเห็บตกฟ้าร้องฟ้าผ่าเข้ามาได้บางพื้นที่ ซึ่งจะเริ่มจากบริเวณพื้นที่ภาคอีสานก่อนนะครับ และมาที่บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก ภาคกลาง รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคเหนือทางตอนล่าง ซึ่งในช่วงวันที่ แปดถึงสิบสาม มีนาคม ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝน บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ และคาดว่าฝนในชุดต่อไปนี้จะมากกว่าในชุดนี้อีกนะครับ ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศประกาศคำเตือนจากกรมอุตุกันอย่างใกล้ชิด ต่อไปแอดมินจะพาไปดูในด้านของพื้นที่ฝนจากพายุฤดูร้อนกันนะครับ ซึ่งในช่วงวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเริ่มมีพายุฤดูร้อนเข้ามาในบางพื้นที่ บริเวณพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด สระบุรี กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม และพระนครศรีอยุธยานะครับ จากนั้น เก้า มีนาคม กลุ่มฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้น ซึ่งจะเน้นบริเวณพื้นที่ จังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา ชัยภูมิ เลย หนองบัวลำพู ขอนแก่น น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ลพบุรี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม พระนครศรีอยุธยา อ่างทองและสิงห์บุรี สิบ มีนาคม กลุ่มฝนฟ้าคะนองจะเน้นบริเวณพื้นที่ สกลนคร นครพนม มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ศรีสะเกษ อุบลราชธานี นครราชสีมา ชัยภูมิ เพชรบูรณ์ เลย สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ปราจีนบุรี นครนายก ระยอง จันทบุรี ตราด กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม ราชบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สิบเอ็ด มีนาคม บริเวณพื้นที่ จังหวัดนครพนม สกลนคร กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด นครราชสีมา ชัยภูมิ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ปราจีนบุรี นครนายก ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม ราชบุรี รวมทั้งเพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ สิบสอง มีนาคม บริเวณพื้นที่ภาคอีสาน ภาคเหนือทางตอนล่าง ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออก ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนจากกรมอุตุกันอย่างใกล้ชิดนะครับ ส่วนใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้ สี่ถึงห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในด้านของการพยากรณ์อากาศ บริเวณพื้นที่ประเทศไทยในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะครับ บริเวณข้ออากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน ที่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมถึงทะเลจีนใต้ ก็จะเริ่มมีกำลังอ่อนลงแล้วนะครับ ประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดเข้ามาปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อน ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยทางตอนบน มีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ ลมกระโชกแรง รวมถึงอาจจะมีฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ ขอให้ระวังอันตรายต่อพืชผลทางการเกษตรในช่วงนี้ ภาคเหนือ ในวันนี้ถึงพรุ่งนี้จะมีอากาศร้อนจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนอง สิบเปอร์เซ็นต์ ลมกระโชกแรงลูกเห็บตกบางแห่ง บริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบแปด องศา ลมใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศเย็นในตอนเช้า ฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบ บริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิ และนครราชสีมา อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง จะมีอากาศร้อน จะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนอง สิบเปอร์เซ็นต์ ลมกระโชกแรงบางแห่ง บริเวณลพบุรี สระบุรี อุทัยธานี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า องศา และสูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบแปด องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก จะมีอากาศร้อนจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลมกระโชกแรงบางแห่ง บริเวณนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี และจันทบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า องศา และสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลอากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนอง สิบเปอร์เซ็นต์ ลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า องศา และสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศา จากลมใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนร้อยละสามสิบส่วนมากเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศา ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออก ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก อากาศร้อนในตอนกลางวันฝนร้อยละสิบ ส่วนมากระนองและพังงา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศา ลมตะวันออก ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งและบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ต่อไปจะพาไปดูด้านของเกร็ดความรู้จากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับปภแนะรับมือภัยแล้ง ลดผลกระทบภาวะขาดแคลนน้ำ สาม อาร์ ใช้น้ำคุ้มค่า Reduce ลดการใช้น้ำ Reuse ใช้น้ำซ้ำ Recycle นำน้ำมาใช้หมุนเวียน ในช่วงฤดูร้อน หลายพื้นที่มักได้รับผลกระทบจากภาวะขาดแคลนน้ำ ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของประชาชน และสร้างความเสียหายต่อผลผลิตทางการเกษตร ในด้านของภาคประชาชน ให้ปิดก๊อกน้ำให้สนิททุกครั้ง ใช้ภาชนะรองน้ำ พร้อมนำน้ำที่เหลือใช้ มาใช้ประโยชน์อย่างอื่น จัดหาและซ่อมแซมภาชนะกักเก็บน้ำ สำหรับรองรับน้ำไว้อุปโภคบริโภค ติดตั้งอุปกรณ์ลดปริมาณการใช้น้ำที่ก๊อกน้ำ ฝักบัว หรือชักโครก ตรวจสอบและซ่อมแซมบริเวณที่มีน้ำรั่วซึม ที่ด้านของภาคเกษตรกรนะครับ รักษาความชื้นในดิน โดยไถพรวนดินอยู่เสมอ ใช้วิธีไถกลบแทนการเผานำวัสดุมาคลุมหน้าดิน อาทิฟางข้าว แกลบ ขี้เลื่อย หรือพลาสติก ติดตามสถานการณ์น้ำ และวางแผนการจัดสรรน้ำในพื้นที่ ให้สอดคล้องกับปริมาณน้ำต้นทุน ปลูกพืชอายุสั้นที่ใช้น้ำน้อยอาทิถั่วลิสง ข้าวโพด รวมทั้งงดทำนาปรังในช่วงฤดูแล้ง ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ